สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์ต้อยนะครับ ล่างตรงๆนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมลงเลขอาจารย์ต้อยให้หน่อยล่างตรงๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ งวดที่แล้วครับสี่คู่ มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ นี่ครับ สองสามสามสองแล้วก็หกสามสามหกนะครับ ส่วนสี่คู่ มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยครับงวดนี้ได้มาแล้วครับผมเนาะเน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับมีศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีสี่นะครับ จับคู่นะครับสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งห้าแล้วก็สี่ห้านะครับของอาจารย์ต้อยนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับผมเนาะล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ก่อนอื่นครับ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูของพี่กทมก่อนดีกว่าครับเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว เอฟ ซี ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะของพี่กทมนะครับงวดที่แล้วนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับนี่ครับหกสามบนตรงๆครับล่างให้สองสามออกสามสองนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ พี่กทมนะครับพี่กทม เลขพี่กทมครับผมเนาะเข้ามาแล้วสามงวดติดต่อกันครับผม เดี๋ยวผมมาให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ พี่กทมนะครับเข้ามาแล้วสามงวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับ สิบหกกุมภาครับเจ็ดเจ็ดเข้าตรงๆนะครับ แล้วก็หนึ่งมีนาครับเก้าสี่ตรงๆครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว นี่ครับหกสามครับแปดหกสามครับผมเนาะล่างสองสามออกสามสองครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะเข้าบนล่างครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ นี่ครับผม ผมลงคลิปไปแล้ว เอฟ ซี ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับ แม่ครับมาแคปหน้าจอของพี่กทมนะครับ นี่ครับชุดเต็มนะครับ บนเด่นห้ากับเจ็ดครับสามแปดห้า หนึ่งสามห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองครับล่างหนึ่งกับสองครับสามหนึ่งแปด หนึ่งห้าสอง สองหนึ่งกันเบิ้ลครับเจ็ดเจ็ดสามสามห้าห้านะครับ แล้วก็ชุดคัดเน้นครับใครชอบงบน้อยครับผมเนาะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับบนครับเด่นที่ห้าครับสามแปดห้าเม็ดเดียวเน้นๆนะครับล่างเด่นที่หนึ่งครับสามหนึ่งตัวเดียวนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะถามมาว่าพหัสช่วยตามเลขวิ่งสนามบินน้ำให้หน่อยรอก่อนนะครับรอก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับถ้าได้แล้วจะลงให้นะครับผมเนาะ นะครับผมมาเบิ่งของอาจารย์ต้อยดีกว่าครับผมเนาะ ล่างตรงๆนะครับล่างตรงๆ ล่างตรงๆครับไม่ต้องกลับนะครับนี่ครับ มีกี่คู่เอ่ยยี่สิบห้าคู่นะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้าครับผมแล้วมีสอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม หนึ่ง ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า หนึ่ง แล้วก็หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับนี่ครับ มีอยู่นะครับสอง สาม หก สามก็มีนะครับผมเนาะนี่ครับ ให้สอง สามเลขออกสาม สองครับ แล้วก็สี่คู่ มาจันก็เข้านะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะแม่ครับผม จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะล่างตรงๆครับของอาจารย์ต้อยนะครับ ล่างตรงๆของอาจารย์ต้อย ล่างตรงๆนะครับ ล่างตรงๆห้ามกลับนะครับไม่ต้องกลับครับผมเนาะ อาจารย์ต้อยครับ ล่างครับผม ล่างตรงๆครับ ล่างตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับยี่สิบห้าคู่ครับผมเนาะเพราะว่าอาจจะหลายคู่แน่แต่ว่าก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมให้ผมตามให้หน่อยนะ ก็เลยนำมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เพราะว่าครับผมยี่สิบห้าคู่นี้ เพิ่นก็ว่าบ่หลายครับผมเนาะเพิ่นสามารถตัดเองได้ครับผมก็เลยลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางครับผมไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ครับผมเนาะ มาครับ ล่างตรงๆของอาจารย์ต้อยนะครับหลักสองมี สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง หนึ่งครับ นี่ครับหลักสองนะครับ ต่อมาครับหลักสามครับจะมีที่สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม หนึ่งนะครับ ต่อมาครับ ห้า ห้าครับ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า หนึ่งนะครับ ต่อมาครับ หลักหกนะครับจะมีที่หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก หนึ่งนะครับ นี่ครับ ต่อมาครับ หลักเจ็ดนะครับจะมีที่ เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเยอะครูครับผมแต่ว่ามี เอฟ ซี ทางช่องเพิ่นว่า พี่สามารถนำไปตัดได้นะให้พหัสลงเลยนะ เพิ่นแจกมาหลายคนมาครับผมเนาะให้ผมตามให้หน่อยล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับของอาจารย์ต้อยนะครับ ลงวันที่ หนึ่งทับ สี่ทับหก แปดครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ ล่างตรงๆของอาจารย์ต้อยนะครับอ่าถ้าใครได้แบบนี้ก็แคปแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับล่างตรงๆไม่ต้องกลับครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ นี่ครับ สี่คู่ มหัศจรรย์ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ นี่ครับผมงวดนี้ก็มีศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีสี่ครับผมเนาะจับคู่ครับสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าแล้วก็สี่ห้านะครับ มาครับมาแคปหน้าจอครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยครับล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ หลักสองก็มีสอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าครับ หลักสามก็มีสาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม หนึ่งครับ หลักห้าก็มีห้า ห้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า หนึ่งครับ หลักหกก็มีหก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก หนึ่งนะครับ สุดท้ายครับหลักเจ็ดครับจะเป็นที่เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ วันนี้ครับผมเนาะหลังจากที่ผมอัดคลิปเสร็จนะครับจะเดินทางไปงานกินดองครับผมเนาะที่นี่แปลกมากครับผมหลวงพ่อบางครับผมเนาะหรือว่าคนลาวดูอยู่ เป็นแบบนี้ไหมครับผมเนาะที่นี่ครับผมเนาะหลวงพ่อบางครับกินดองครับผมเนาะ ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวสี่โมงแลงครับผมหรือว่า สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นครับผมเนาะแล้วก็ เลี้ยงกินดองช่วงค่ำครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นเพศนี้นี่แปลกมากครับผมปกติครับผมเนาะปกตินะครับจะกินดองช่วงเช้าครับผมเนาะ ครับผมจะหาเลขขึ้นกินดองอย่างทั้งสี่แต่ว่าที่นี่แปลกมากครับผมเอาก็ตามนี้ครับผมเนาะ คลิปหน้าเจอกันไหมครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ